พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตังคีเมขรังอุทิตโคลสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ มาราติเลกมพิยุตจิตสัพพรัตติงโครัมปนา ระวกะมะขมถาทยักขังขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นาราคิริงคชวรังอติมัตตภูตังทาวคิจะกมสนีวสุธารุนันตังเมตัมภูเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิอุคิตาคาคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิทธิพิสังขตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิกัตตวานกัถะมุทรังอิวะคัพพินียาจินจายทุถะวจนังชยกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานินันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิตติงปุตเตนะเทระพุเชเคนธมาปยันโตอิทธุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ ทุกขาหทิทิภุชเคนสุทัตถหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิธิภากาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคระอัฏฐคาถายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมกขังสุขังอธิคเมยยนโรสปัญโย